กลับมาได้ไหม ให้อภัยกันอีกสักครั้งหนึ่งอะอย่าเพิ่งเปลี่ยนใจเลยนะ ขอโอกาสพูดหนึ่งคำที่มันตรงใจเรา
RECAP กลรักรุ่นพี่ Love Mechanics เพราะถ้าทางพี่วีของเราจะไม่ได้น้องมาร์คคนเก่ากลับคืนมาง่ายๆแล้วสิ เฮ้อ เป็นเศร้า เอาเป็นว่าผมสรุปเรื่องราวของ episode สามให้ฟังแบบคร่าวๆเลยก็แล้วกันนะครับ เรื่องเปิดมาที่ยี่หวาและเหนือนั่งอยู่ในผับแห่งหนึ่ง ซึ่งก็มีน้องมาร์คและเจมส์เพื่อนของน้องตามมาสมทบด้วย เรื่องพีคมันอยู่ที่เมื่อมาร์คขอตัวไปเข้าห้องน้ำแต่ดันเห็นวีกำลังจูบอยู่กับพลอยนั่นเอง มาร์คอึ้งไปเลย และเจมส์ที่ตามมาทีหลังก็ซัดหมัดใส่พี่วีแบบเต็มรักเลยครับ มาร์คคงเสียใจมากและเดินหนีออกไปเลย ยี่หวาเข้ามาพอดี และถามถึงเรื่องราวต่างๆจากเจมส์เมื่อรู้เรื่องราวทั้งหมด มือยี่หวาก็ปะทะหน้าวีเข้าอีกทีหนึ่ง ก่อนที่จะด่าวีไปหลายคำ แต่มันก็เจ็บตรงที่ยี่หวาบอกว่า น้องกูอะมันดีเกินกว่าที่คู่ควรกับมึง วีเองก็ทั้งเสียใจและตกใจ เพราะวีก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่ามาร์คจะหันหลังให้กับตัวเองแบบนี้ วีและเหนือตั้งใจมาดักรอมาร์คที่หน้าห้อง โทรหาเท่าไหร่ก็ไม่รับ จนเหนือขอให้วีกลับไปตั้งหลักก่อน แต่วียืนยันที่จะรอ จนมาร์คเดินกลับมา และมีท่าทีเมินเฉย พร้อมทั้งกลับเข้าห้องไปเลย วีก็ได้แต่ยืนเสียใจอยู่ตรงนั้น เวลาผ่านไปหนึ่งเดือน มาร์คยังไม่รับโทรศัพท์วีอยู่ดี และวีเหมือนจะเสียใจมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงขั้นร้องไห้ออกมาต่อหน้าเหนือ ด้วยความคิดถึงมาร์ค จนมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ของตัวเอง แพ็คเหมือนจะเป็นแฟนเก่าของมาร์คนะครับ ประมาณว่าตอนนี้กลับมาคุยกันแล้ว หรือกลับมาคบกับมาร์คแล้วอะไรทำนองนี้ นั่นยิ่งทำให้วีเสียใจหนักขึ้นไปอีก ถึงขั้นโทรไปหามาร์ค และแพ็คเป็นคนรับก่อนที่มาร์คจะบอกให้แพ็ควางสายวีไปเลย จนเปิดเทอม เรื่องของแพ็คและมาร์คก็เข้าหูวีอีกรอบ เมื่อปอนบอกว่าเห็นทั้งคู่นั่งอยู่ด้วยกันหน้าคณะ วีเลยตัดสินใจเข้าไปหาทั้งคู่พร้อมกับปอน ภาพที่วีเห็นก็คือตำตามาก เพราะมาร์คเนี่ยนั่งอยู่กับพี่แพ็คจริงๆ ดูสนิทสนมกันมากด้วย และแววตามาร์คก็คือไม่มีเยื่อใยให้วีเหลืออีกเลย บอกแค่ว่าเป็นแค่พี่ที่สนิทกันเฉยๆ เมื่อปอนถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ มาร์คก็เลี่ยงไม่ยอมตอบ ทำเอาพี่วีหน้าซีดหนักกว่าเดิมไปอีก จนปอนชวนไปกิน ขออภัยครับ จนปอนชวนน้องไปกินเหล้าด้วยกันตอนค่ำบอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วย มาร์คอ้ำอึ้งอยู่พักหนึ่งก่อน เลยตัดสินใจว่าจะตามไปกับพี่แพ็ค ถึงเวลาที่มาร์คกับแพ็คและวีเนี่ยออกอาการมากนะครับในผับเนี่ยเพราะมาร์คดูจะเป็นห่วงและใส่ใจพี่แพ็คมากพอสมควร และด้วยความที่มีเพื่อนดีในที่สุดทุกคนก็จัดการให้เหลือวีกับมาร์คเพื่อที่ทั้งสองจะได้เคลียร์กันจนได้ วีตัดสินใจเคลียร์กับมาร์คเรื่องของพลอยในวันนั้นอีกครั้งแต่ท่าทีของมาร์คเปลี่ยนไปมากมากจนวีเองก็เจ็บ และยิ่งได้ฟังหลายๆคำตอบที่มาร์คตอบออกมามันก็ยิ่งทำให้วีเจ็บหนักเข้าไปอีก วีขอโอกาสมาร์คอีกครั้งเพื่อเริ่มต้นใหม่แต่มาร์คโคตรใจแข็งเลยและมันมาจบ ลงตรงที่วีสารภาพรักกับมาร์คบอกไปตรงๆแต่ก็มาร์คก็ได้แต่มองหน้าและไม่มีคำตอบใดๆออกมาเลย เรื่องมันก็ตัดจบลงแค่นี้เลยครับ เฮ้อ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หน่วง อี พี หนึ่งเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆพอจะเดาออกไหมครับว่าน้องมาร์คกำลังคิดอะไรอยู่ ผมนี่คิดไม่ออกเลยว่ามาร์คคิดอะไรอยู่กันแน่ แต่ที่แน่ๆมาร์คไม่ใช่ของตายสำหรับพี่วีอีกต่อไปแล้ว ใช่ครับจากคำพูดพี่วีที่ว่า กูก็ไม่เคยคิดว่ามาร์คจะหันหลังให้กูแบบนี้จนวันนี้มันก็ทำ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาวีมักคิดจะเสมอว่ายังไงก็มีมาร์คยังไงมาร์คก็ไม่มีวันหันหลังให้กับเขาแน่ๆ แม้เขาจะไม่ชัดเจนเรื่องพลอยสักที มาร์คก็ยังรออยู่ตลอดและทุกครั้งที่วีมาหามาร์คจะทำ มาร์คก็จะเป็นที่ชาร์จแบตให้เขาอยู่เรื่อยๆแต่พอมาถึงตอนนี้เราได้เห็นแล้วว่าการเจ็บซ้ำๆของมาร์คกับความไม่ชัดเจนของพี่วีมันเหมือนเนื้อร้ายกัดกินใจมาร์คอยู่เรื่อยๆนั่นเอง จนมาถึงจุดที่มาร์คคงพอแล้วสำหรับสถานะอะไรก็ไม่รู้ที่ต้องแบกรับอยู่ เลยตัดสินใจออกห่างและไม่ติดต่อพี่วีอีกเลย ถึงตอนนี้ผมคิดว่าวีเองก็เพิ่งจะรู้ตัวมั้งครับว่าน้องมาร์คเนี่ยไม่ใช่ของตายสำหรับตัวเองและเขาก็รักมาร์คมาก นั่นเอง การที่มีพี่แพ็คเข้ามาพัวพันอีกมันก็เลยทำให้วีรู้สึกได้นะครับถึงความต้องการของตัวเองจริงๆแล้วว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกยังไง เอาจริงๆนะครับผู้ชายแบบพี่วีก็ควรโดนอะไรแบบนี้ว่าบ้างว่าไหมครับประมาณว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาอะไรอย่างนี้ แต่ถึงอย่างไรผมก็แอบหวังให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันนะเพราะเวลาที่วีอยู่กับพี่มาร์คหรือเวลาที่มาร์คอยู่กับวีมันก็เป็น moment ที่น่ารักจริงๆนั่นแหละแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันจะจบลงตรงไหนเราต้องมาลุ้นกันต่อใน episode สี่ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เพื่อนๆครับคิดยังไงกันบ้างกับพี่วีกับพี่มาร์คแล้วก็ประเด็นของเรื่องนี้ในวันนี้นะครับมาเม้นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันบ้างนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็ Subscribe ช่อง YFLIX ไปด้วยนะครับแล้วมาติดตามตอนต่อๆไปกัน เร็วๆนี้นะครับ
Ba-da-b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 a-dum.